จังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าวเน้นการทำงานอย่างถูกกฎหมาย ที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงผลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจากสถานการณ์ปัจจุบัน รัฐบาลได้พยายามแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงาน ที่ส่งผลกระทบต่อภาคการผลิต ภาคการเกษตร และภาคอุตสาหกรรมของประเทศ เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพิ่มศักยภาพการแข่งขันด้านการค้า ให้ดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่อง โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุญาตให้คนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ทำงานในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งนายจ้างยื่นแบบบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างคนต่างด้าวไว้แล้ว ต่อมาเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ให้คนต่างด้าวกลุ่มดังกล่าว ดำเนินการจัดทำหนังสือเดินทาง หรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง ตรวจลงตราอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว จัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล และปรับปรุงทะเบียนประวัติคน ซึ่งไม่มีสัญชาติไทย โดยดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้สามารถอยู่ในราชอาณาจักรและทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับจังหวัดลพบุรี มีคนต่างด้าวรวมทุกประเภทจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบสอง คน ดังนั้น สำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรี ในฐานะหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะต้องบูรณาการกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ เพื่อตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว รวมทั้งปราบปรามจับกุมและดำเนินคดีกลุ่มคนต่างด้าวที่ลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย ตลอดจนนายจ้างสถานประกอบการที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว ได้ลงตรวจสถานประกอบการสองแห่ง คือห้างหุ้นส่วนจำกัดเพิ่มพูนนวกิจ และบริษัทลพบุรีคอนกรีต หนึ่งเก้าเก้าสอง ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีอีกด้วย